แต่ว่ากระถางนี้นะคะ นิวก็จะเพิ่มนะ แต่คราวนี้ว่านิวจะลอง ตัดแค่แต่ ตัด ตัดปลาย เพราะมันเห็นนิวเห็นว่ามันมีรากอยู่นะเพื่อนๆนะ นิวจะลอง ตัดตรงปลายออก แล้วก็เอามาเสียบลงไป นิวก็อยากจะรู้ว่าไอ้รากที่มันโผล่มาเนี่ย มันจะ ทำให้ต้นไม้เนี่ยเจริญเติบโตหรือเปล่า นิวก็จะตัดประมาณนี้เลยเพื่อนๆ จะได้ยาวหน่อย ตัดประมาณนี้นะคะ จึ๊บ ตัดเลย พอตัดแล้วเนี่ย นิวก็จะ เอาใบนี้ออกหนึ่งใบ เพื่อนๆเราก็จะเสียบตรงนี้ลงไป เพราะว่ามันมีรากอยู่นะ นิวก็จะเสียบ เสียบไปคู่กันอย่างนี้เลย จะได้สวย เสียบตรงนี้เพื่อนๆ ขอเจาะรูนิดนึงนะคะ นำ รูเล็กๆก็ได้ ลึกหน่อย เจาะรูมาลึกนิดนึง ก็จะวางลงไปเลย แล้วก็ต้องการที่จะให้รากตรงเนี้ย มันติด ติดดินด้วยนะ นิวก็จะล็อกอีก ปรากฏว่านิวก็ต้องใช้ ลวดอยู่ดี นิวก็จะใช้ลวดตัวนี้ล็อกอีกทีหนึ่งนะเพื่อนๆนะ เพื่อที่จะไม่ให้รากมันขยับไง อืม อืม ล็อกอีกทีหนึ่ง ก็จะเป็นแนวนี้นะคะ เป็นแนวคู่นะคะ สวยไหมเพื่อนๆ แนวคู่ หวังว่าจะไม่ตายนะ เพราะว่า รดน้ำหน่อย อันนี้ก็จะฉีด ฉีดน้ำหน่อย ให้ใบ เพราะเขาไม่ค่อยได้หรอก เพราะว่าจะไปฉีดมั่วตัวก็ไม่ได้ เดี๋ยวมันจะกระจายฟุ้ง ลงพื้นไม้ ให้น้ำอีกนิด เพราะช่วงนี้เป็นช่วงฤดูร้อนแล้ว ก็จะได้ประมาณนี้เพื่อนๆ ประมาณนี้ นะ เดี๋ยวเขาก็จะย้อยลงตาม แรงโน้มถ่วงของโลกเพื่อนๆนะ โอเค ประมาณนี้ ถ้าหากว่าเจ้านี่มัน รากที่มันโผล่มาเนี่ย มันขยายต่อได้ก็ดีเลย เราจะได้ขยายไปเรื่อยๆ ก็จะมีสองสี ค่อยๆตัดไปเดี๋ยวนิวจะนำไปวางนะคะ นะคะที่นิวจะนำที่นิวจะเปลี่ยนนะนิวได้ย้าย ใบเขียวเนี่ยไปไว้ที่ ต้นใหญ่และกระถางใหญ่ นิวได้ทำการ เจาะรูที่นิวทำวิดีโอไปนะเพื่อนๆนะเจาะรูแล้วเนาะก็นิวก็รูมันใหญ่มากรูมันตั้งแปดมิลนะ นิวก็จะใส่ตัวนี้นะคะเป็นตัวกรองทีหนึ่งแล้วนิวก็จะมีตัวลวดนะคะสำหรับที่จะรัดต้นไม้นะ นิวก็จะ นำดินมาใส่แล้วก็ จะปลูกวิธีใหม่นะเพื่อนๆนะ เหมือนเดิมเพื่อนๆนิวก็จะใช้ขวดแบนนะคะ ในการปลูก แล้วก็ส่วนดินก็จะ ผสมด้วย พาราไลท์เหมือนเดิมเนี่ยผสมด้วยตัว ตัวโฟมตัวนี้นะคะ ที่จะช่วยแยกอากาศไม่ให้ดินมัน จับกันหนาแน่นจนเกินไปนะเพื่อนๆนะ ส่วนปุ๋ยนี่เราก็จะ ใช้ ปุ๋ยน้ำอยู่แล้วนะในการรดน้ำต้นไม้ โอเคเราก็จะใส่ดินลงไปเลยนะคะ ดินลงไปเลย อาจจะเยอะไปไม่เป็นไรนะนี่ก็ ใส่ถุงเหมือนเดิม อยากจะให้ปุ๋ยนี่อยู่บริเวณบริเวณนี้นะคะ โอเค เราก็จะเอา รากต้นไม้นะคะ ตัดไปเลย นิวตัดรากออกโดยใช้กรรไกรนะ ในนี้ก็จะมีลวดอยู่นะลืมไป ลวดอยู่ไหนเอ่ย นี่เอาลวดขึ้นมาตั้งหน่อย นิวจะให้รากตัดนิวก็ตัดรากนะ ตัดจังเลยรากชอบตัด แต่มันก็ออกมา นิวจะให้รากเขาอยู่บริเวณนี้นะคะ บริเวณนี้ นี่ก็จะ ใช้วิธีการ ล็อกเบาๆนะ นิวไม่ได้ล็อกแรง ล็อกเบาๆจะเอา ดินมาหุ้มราก เพราะด้วยความที่มันแบนมากไงเพื่อนๆบริเวณรากเนี่ยนิวก็จะเอา กระดาษ ที่ว่าน้ำมันผ่านได้อะ มาโปะทีหนึ่ง โปะทีหนึ่งเพื่อนๆ โปะไม่ได้มั้งเดี๋ยวไม่กล้าโปะนะเพราะว่า นิ้วกลัว อันนี้แหละป่ะอืม ปล่อยให้ยาวไปเลย อาจจะไม่ได้ตั้งสวนนะเพราะว่ามันอยู่ที่ต้นไม้ แล้วนิวก็จะเอา